แม่ฉันเสียไปนานแล้วย่า
ฮะ
เอาแล้ว
หมายความว่ายังไงเพคะ
เอาก็จะหมายความว่าอะไรล่ะหมายความว่าที่ฉันพาพวกเธอสองคนมาที่นี่เพื่อจะให้ห่างจากพระปิ่นทองไง
ยิ่งงงไปใหญ่เลยเพคะ
จริงไหมคะหม่อมฉันงง
จะพาหม่อมฉันห่างจากพระปิ่นทองทำไมกันเพคะ
อ่ะเธอไม่เข้าใจจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ยพวกยักษ์นี่เข้าใจยากจังฉันพาห่างจากปิ่นทองเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าฉันหึง
ว้าย หึง
ใช่แล้ว
แล้วท่านพี่น่ะเป็นผู้ชายแล้วทำไมถึงจะมาหึงน้องทั้งสองแล้วเพคะ
ไปหึงพระปิ่นทองเหรอเพคะ
เธอดูคนไม่ออกเนี่ยเธอไม่ดูหางคิ้วกับหางตาฉันเหรอมันผู้ชายตรงไหนฮะ
ว้าว เหมือนเอชยาเลย
จะเขียนตาฮะยาวขนาดเนี้ย
โอ้ หมายความว่ายังไง
เน่
ทานโทษนะนี่หางจิ้งจกหรือเปล่า
เพคะ
ไม่จังหวะตอนเขียนมือมันสั่น เน่ไม่ต้องพูดมากเลย
หมายความว่ายังไงเพคะ
ฉันจะบอกความจริงให้ฟังเพราะว่าฉันเนี่ยถูกชะตากับเธอสองคนมากเลย ความจริงก็คือ ฉันไม่ใช่ผู้ชายอะ
ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชาย
ถูกต้องค่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็น
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงยังไงล่ะเพคะ
แต่ว่าฉันเนี่ยนะจะบอกให้นะแต่สัญญาก่อนที่ฉันบอกความจริงทั้งหมดต้องห้ามพูดเรื่องนี้ให้ใครรู้ถ้าตราบใดที่คนอื่นรู้ฉันจะแช่งพวกเธอให้ปากเน่าปากหนอนเลย
ไม่พูดหรอกเพคะ
ไม่พูดเพคะ
ฉันนะในตัวคนเดียวเนี่ยมีสามร่างร่างนี้คือร่างที่สามเป็นมานพ ร่างที่สองเนี่ยคือชื่อว่ามณีรัตนาแท้จริงแล้วนะเป็นเมียของพระปิ่นทองแล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยนะ
โอ้ย
จริงเหรอเพคะ
ตายแล้วผมฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเพคะ
ใช่เลย ร่างที่สองคือเอาตรงๆว่าสวยมาก
ถ้าสวยมากน้องอยากเห็นนะเพคะ
โอ๊ยร่างที่สองเนี่ยไม่ต้องเห็นหรอก
อ้าว
เห็นร่างที่หนึ่งเลยดีกว่า
มีร่างที่หนึ่งเหรอเพคะ
มีร่างหนึ่งเหรอเพคะ
ร่างที่หนึ่งนี่สวยมากสวยที่สุด
จริงเหรอเพคะ
ก็เปิดตัวปองก็บอกสะเทือนน่ะร่างหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ถ้า
งั้นอยากเห็นแล้วล่ะเพคะ
อยากเห็นไหม
พูดมาขนาดนี้น้องทั้งสองก็อยากชมแล้วเพคะ
อยากเห็นเพคะ
ถ้าอยากเห็นเดี๋ยวฉันจะแปลงกายให้ดูนะแล้วเธอก็ถอยห่างๆไปหน่อยเดี๋ยวมันโดนรัศมีฉันเข้าใจไหม
มาขนาดนั้นเลยเหรอเพคะ
ใช่เพราะใหญ่มาก
ตายแล้ว
อ่ะเตรียมตัวดูจะแปลงร่างเป็นร่างที่หนึ่งแล้วนะ
ปอกุ้งเผาสะเทือนแน่นะเพคะ
สะเทือน
ได้เดี๋ยวผมฉันจะรอดูเพคะ
ค่ะ
รอเลย
ว่าพลางถอดแหวน จากนิ้วหัด
รอเพคะ
เปลี่ยนผัดเป็นแก้วนี้ งามเฉิดฉาย ให้ธิดาได้ยน สกลกาย เธอเคลื่อนคลายความรัก ที่ปิดบังเอ่ย
แปลงร่างเลยเพคะ
อ่ะ ดู
ฉันรอดูนะเพคะ
พี่ก้อย
จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
และแล้วเจ้าหนุ่มมานพ
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าเขาโกหกเราหรือเปล่า
ไม่อยากจะเชื่อหรอก รอดูไปก่อนนะ
ก็จะถอดรูปเป็นรูปที่หนึ่ง
ยังไงก็ไม่รู้
ดูเพคะเดี๋ยวรอดูเลยเพคะ
โอ้ท่านพี่
ขอเสียงปรบ